เล่นแวนเฮลซิงดีฝ่า ไม่มีตัวอะไรจะเล่นแล้ว ไม่ได้เล่นแวนเฮลซิงนาน มา เดี๋ยวโชว์ฝีมือเดี๋ยวโชว์ฝีมือ ไปกลางดีฝ่าไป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  อืมทำไมมันเดินช้าจัง อืมมามามาช่วยแล้ว อืม โอ้โหไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฟื้นได้บ้างฟื้นได้บ้างโอ้โห แม่งอะไรวะ เฮ้ยป้อมตีป้อมตีป้อมตี อืม ออกมาดิใจจริงก็ออกมา เออช่วยด้วย เออช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ตั้งนานก็ไม่ช่วยนะ เอ้ย คนจริงต้องแบบนี้ มามา เออตายตายโอ้โห โอ้อะไรวะ เลือดมันเหลือนิดเดียวเอง ไหนดูกลางดิ เอาเอาเดินติดอีก เออ เออเออ เออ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  เออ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  เออ เอ้ย เออฟื้นฟูฟื้นฟูดิ อืม อันติมาแล้ว อย่างนี้ต้องแอบในโพรงหญ้า เฮ้ยมันเห็นมันเห็น มึงคิดมึงเข้ามามึงคิดผิดแล้ว นี่เอาไปแดกเอาไปแดกเอาไปแดกอืม โอ้ยโหนึกว่าโอม ฝั่งมันมีโอมาปะวะ โอมาโอมา ไม่มี เอ้ยป้าเพน่า เออ ตายสองนะ ไปเอาบัฟฟ้าได้ไหมเนี่ย ไม่ไปดีกว่าไม่ไปไปช่วยเพื่อนกัน โอ้ เอ้ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอ้ตาย เราได้แล้วเอาเอาตามตาม ตาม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  ไม่ตามไม่ทันแล้ว หายไปไหนวะ แอบอยู่ในโพรงหญ้าแน่นอน ไปไปบุกบุก อืมอันติโดนนิดนึง โอ้ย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  โอ้ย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  มาดิมาดิมาดิ โอ้ยบอมบอม ตาย เอ้ย เขาไปช่วยเขาไปช่วยเขาไปช่วย เออ โอ้โดนยิงอีกแล้ว เอาบัฟฟ้าไปหนึ่ง เอ้ยอย่าแย่งนะ อย่าลัดอย่าลัด เออกูได้วะได้ กลางกลางกลาง เออตาย เฮ้ยมาดูดิมาดูดิมาดูดิ ป้อมแตกอีกแล้วเนี่ย แพ้ไปเนี่ยตาเนี่ย เออมันเปิดอันตีแล้ว กำลังเข้าไปช่วยพวก เอ้ย ต้องได้สักตัวแล้ววะ อืม มาเอ้ย เออฮิวฮิวหน่อยฮิวหน่อย เอาดิตามเออตามตามตาม โดดตามเออเอา ดันกลางเลย ตาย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  ดูสกอร์ เอาดิ เอาให้ได้ เอาให้ได้ เออ ถูกแม่งลุม ตาม ตาม โอ้ ตามไม่ได้ละ ตายละ เฮ้ย รอด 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 ไปช่วย ไปช่วย เอาดิ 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 เออ โอ้ย อันติไม่โดน อันติว่าว เอา อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ อืม เออ อีกนานเลย มาแล้ว วิ่งไปแบบดูแฟต อืม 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 เอ้ย โห ตอนนี้แพ้แน่ เอาดิ เออ ป้าเพน่าช่วยดิ ไปออกไปออกไป เออ ไปช่วย อืม โอ้โห แพ้ โอ้โหได้ไงวะ หนูได้เอ็มฝั่งตัวเองแล้ว แต่แพ้